ที่เซนเซอร์ set อ่า advanced เนาะ ไปที่ input ทีเนี้ยถ้าสมสมมติก่อนหน้านี้ค่ะ ที่พี่ maker เขาเซตไว้อะคือมันจะสั่งการทั้งหมดผ่าน พี แอล ซี ทั้งการเปลี่ยนโปรแกรม แล้วก็ทั้งการถ่าย ทีนี้เวลา set up อะค่ะสวิตช์โปรแกรมเราถ้าสมมติเราอยากควบคุมด้วยตัว panel ตัวเนี้ยค่ะ ให้เราเปลี่ยนจาก external มาเป็น panel แต่เดี๋ยวอันนี้เราจะเปลี่ยนกลับไปใช้ตัว พี แอล ซี เหมือนเดิม เราก็จะมาเลือกที่ external ค่ะ ชึบ อันนี้คือการสวิตช์โปรแกรมนะคะ ส่วนอีกอันหนึงก็คือตัว internal trigger input เมื่อกี้ถ้าเราไม่รอคำสั่งจากตัว พี แอล ซี อะค่ะ จะใช้เป็น เขาจะถามว่าใช้ internal trigger ไหม enable ก็คือใช้ enable อ่าใช้ internal trigger ก็คือใช้จากคำสั่งจาก panel แต่ถ้าสมมติว่าพี่บอกว่าโอเคเรา set up เสร็จแล้ว เราจะให้ พี แอล ซี เป็นคนสั่ง เราก็มากดปิด เท่านี้เลยค่ะ โอเค มีอยู่สองที่ค่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็คือจะกลับเข้าไปใช้ที่เซนเซอร์ set อ่า advanced เนาะ ไปที่ input ทีเนี้ยถ้าสมสมมติก่อนหน้านี้ค่ะ ที่พี่ maker เขาเซตไว้อะคือมันจะสั่งการทั้งหมดผ่าน พี แอล ซี ทั้งการเปลี่ยนโปรแกรม แล้วก็ทั้งการถ่าย ทีนี้เวลา set up อะค่ะสวิตช์โปรแกรมเราถ้าสมมติเราอยากควบคุมด้วยตัว panel ตัวเนี้ยค่ะ ให้เราเปลี่ยนจาก external มาเป็น panel แต่เดี๋ยวอันนี้เราจะเปลี่ยนกลับไปใช้ตัว พี แอล ซี เหมือนเดิม เราก็จะมาเลือกที่ external ค่ะ ชึบ อันนี้คือการสวิตช์โปรแกรมนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือตัว internal trigger input เมื่อกี้ถ้าเราไม่รอคำสั่งจากตัว พี แอล ซี อะค่ะ จะใช้เป็น เขาจะถามว่าใช้ internal trigger ไหม enable ก็คือใช้ enable อ่าใช้ internal trigger ก็คือใช้จากคำสั่งจาก panel แต่ถ้าสมมติว่าพี่บอกว่าโอเคเรา set up เสร็จแล้ว เราจะให้ พี แอล ซี เป็นคนสั่ง เราก็มากดปิด เท่านี้เลยค่ะ โอเค มีอยู่สองที่ค่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็คือจะกลับเข้าไปใช้ที่เซนเซอร์ set อ่า advanced เนาะ ไปที่ input ทีเนี้ยถ้าสมสมมติก่อนหน้านี้ค่ะ ที่พี่ maker เขาเซตไว้อะคือมันจะสั่งการทั้งหมดผ่าน พี แอล ซี ทั้งการเปลี่ยนโปรแกรม แล้วก็ทั้งการถ่าย ทีนี้เวลา set up อะค่ะสวิตช์โปรแกรมเราถ้าสมมติเราอยากควบคุมด้วยตัว panel ตัวเนี้ยค่ะ ให้เราเปลี่ยนจาก external มาเป็น panel แต่เดี๋ยวอันนี้เราจะเปลี่ยนกลับไปใช้ตัว พี แอล ซี เหมือนเดิม เราก็จะมาเลือกที่ external ค่ะ ชึบ อันนี้คือการสวิตช์โปรแกรมนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือตัว internal trigger input เมื่อกี้ถ้าเราไม่รอคำสั่งจากตัว พี แอล ซี อะค่ะ จะใช้เป็น เขาจะถามว่าใช้ internal trigger ไหม enable ก็คือใช้ enable อ่าใช้ internal trigger ก็คือใช้จากคำสั่งจาก panel แต่ถ้าสมมติว่าพี่บอกว่าโอเคเรา set up เสร็จแล้ว เราจะให้ พี แอล ซี เป็นคนสั่ง เราก็มากดปิด เท่านี้เลยค่ะ โอเค มีอยู่สองที่ค่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็คือจะกลับเข้าไปใช้